อ่าสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็ งานหมูหมูครับ คือข้าวไม่ล้มครับ ข้าวตั้งดีนะครับวันนี้ อันนี้ก็เป็นข้าวตายแล้งนะครับ ก็ยังเม็ดดีนะครับ ขนาดตายแล้ง เป็นนาโคกนะครับ ก็พยายามเกี่ยวให้นะครับ เกี่ยวทุกอันครับ สำหรับชาวนาก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับรถเกี่ยวก็ต้องหางานนะครับ ถ้าไม่มีงานรถเกี่ยว ก็ไม่มีเงินนะครับ มันก็ต้องชาวนากับรถเกี่ยวต้องคู่กันครับ ช่วยเหลือกันซึ่งกันนะครับ ก็วันนี้อากาศก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ หลังจากที่หนาวมาหลายวันวันนี้ก็อุณหภูมิ ค่อนข้างอุ่นแล้วนะครับ ไม่หนาวมากนะครับ รถเกี่ยวก็ลุยงานต่อเนื่องนะครับ อันนี้ลงเกี่ยวข้าวเจ็ดเก้านะครับ วันนี้ลงเกี่ยวข้าวเจ็ดเก้า ก็ถือไม่ว่าขี้ร้ายเกินไปนะครับเนี่ย เม็ดข้าวยังดีอยู่นะครับไม่เป็นโรค แต่ก็มีหญ้าเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับคนทำ นะครับก็สงสารชาวไร่ชาวนาเหมือนกันนะครับถ้าราคาข้าวตกก็ แย่เหมือนกันนะครับ ขอให้เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่ชาวนานะครับ เราก็ เหมือนกันครับหัวใจเดียวกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้รถลองครับมาลองแล้วครับรอลองแล้วครับ อ่านี่กำลังจะปล่อยข้าวนะครับ อ่านี่นะครับที่ใคร ไม่เคยเห็นนะครับนี่กำลังปล่อยข้าวลักษณะนี้นะครับ จะปล่อยลงไปอย่างนี้นะครับ ก็จะมีระบบปล่อยข้าวนะครับมีหลายระบบนะครับรถเกี่ยว แต่ไม่ขับไม่ยากแล้วครับ ถ้าใครเคยแล้วก็ ทำงานตลอดครับไม่เคยหยุด มาแล้วครับข้าวมาแล้วปล่อยออกมาแล้วครับ เม็ดใหญ่เม็ดเต่งเหมือนกันนะครับเม็ดข้าว มาแล้วครับ โอ้ข้าวเหลืองเหมือนกันนะครับเนี่ย ข้าวหน้านี้ อุณหภูมินะครับอาจจะได้ดีนะครับถ้าหน้าฝนมันชื้น ราคาข้าวก็อาจจะได้น้อยนะครับ เวลาเกี่ยวให้เกี่ยวแดดออกนะครับอย่าเกี่ยวตอนน้ำค้างลงนะครับหน้าหนาว ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องพาทำพารวยด้วยนะครับ